สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนกลองเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่มีความคิดว่า เล่นกลองชุดแล้วเล่นยากๆจะต้อง มือหนึ่งเขียนสามเหลี่ยม มือหนึ่งเขียนสี่เหลี่ยม ความคิดนี้ยกเลิกออกก่อนนะครับผมผมจะสอนไปง่ายๆนะครับ กลองนะครับ เบื้องต้นนะครับนับหนึ่งถึงสี่ซะก่อนนะครับการนับเลขเนี่ย เวลานับจังหวะทั่วๆไปควรจะนับ ให้สม่ำเสมอกันนะครับ อ่ะผมจะเริ่มจาก hi-hat ก่อนนะครับ ผมจะนับเวลาขึ้นต้นนะครับจะนับสามสี่นะ สามสี่หนึ่งสองสามสี่ อันนี้คือสม่ำเสมอนะครับ ถ้าสมมติตีสองห้องเราก็ต้องมาซ้ำใหม่ สามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ นะครับเอาง่ายๆแค่นี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ snare จะมาจังหวะที่เท่าไหร่จำไว้นะครับ จังหวะง่ายๆก็คือจะมาจังหวะที่สองและจังหวะที่สี่นะครับผม ให้ตีพร้อมกันนะครับแต่ให้จะแยกชิ้นนะครับลองดูนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่าโอเค อันนี้คือการนับนะครับง่ายๆนับหนึ่งถึงสี่ซะก่อน ถ้าเอาสองชิ้นนี้มารวมกันจะเป็นยังไงดูนะครับ สามสี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่าเป็นต้นนะครับ ถ้าเราอยากเอารวมทั้งหมดนะครับ จะเอา bass drum ด้วย bass drum นี่จะมาจังหวะที่หนึ่ง อ่าลองดูนะครับเราก็จะนับสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โอเคจำได้ใช่ไหมครับอันนี้จะมาทุกจังหวะหนึ่งสองสามสี่ตัวนี้จะมาสองกับสี่ตัวนี้จะมาจังหวะที่หนึ่งนะครับลองเอามารวมกันดูนะครับ ง่ายๆนะครับตีกลองนับหนึ่งถึงสี่ได้ก็เล่นได้นะครับ เวลานับก็ต้องบอกเพื่อนๆด้วยนะครับอะไรประมาณนี้หรือว่าบอกจังหวะให้ตัวเองเข้าใจนะครับ สามสี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม ง่ายไหมครับง่ายนะเล่นกลองเล่นง่ายๆนะครับแค่นับหนึ่งถึงสี่เท่านั้นไม่ต้องไปวาดวงกลมหรือว่าวาดสามเหลี่ยมคนละข้างไม่ต้องนะครับอันนั้นทำให้คุณสับสน ดังนั้นเล่นกลองนะครับเราต้องเริ่มจากพื้นฐานที่ดีรู้จักทุกชิ้นให้ได้นะครับ ยังไงขอให้เล่นอย่างมีความสุขครับ